ไอ้ถุงอ่ะถุงทรายอ่ะที่ไปวางตรงไอ้ไม้อ่ะนะมอไซค์ขึ้นขาดเขินที่หมายหมดเลย
น่าเบื่อมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ดิ้งไม่มาเนี่ย
เออ มันต้องมาสายไปละ จะมาเจ็ดโมงกว่าเนอะ มา ไม่จะมาสายอะไรไม่ว่าต้องต้องบอกเออเราจะได้รอไง
ลุงว่า ลุงจ่านะเขาบอกบอกลุงว่าให้จองไอ้คันนั้นหน่อยอ่ะ ก่อนไปอ่ะ จองนะ เขายังไม่อ่าน พอสายๆลุงเขาบอกไม่เอาแล้ว ไม้มันเล็ก แต่ก็สูงก็เคยบอกแล้วจ่า
เขาบอกว่าขี่ไซส์ M ของ บี เอ็น ซี อ่ะจ่าเรื่องบอก
คนละรุ่นกัน
มันติด M ยุโรป
ไปเข้ามาดีกว่าไปไปไปขึ้นหน้าเหมืองไป
หน้าเหมืองหน้าเหมือง
ให้ขึ้นถามก๊อฟเลยก็ได้
นี่ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปออกตรงไม้ตรงมังกรอ่ะ
ได้โจ้ได้ลงหน้า
ไหน อ่ะอ่ะ อืม
ไม่ไป อะไรอ่ะ ยุทธเออใช่
ตรงมาเลยนะเดี๋ยวไปออกตรงมังกร
โอเค